เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Hardcore part ที่หกกันแล้วนะครับ รอบนี้ไม่พูด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ดีกว่า เดี๋ยวมันจะกลายเป็น Minecraft Survival หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ซะ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาทำฟาร์มข้าวนะครับ ใช่ วันนี้มาทำฟาร์มข้าวกัน ใครชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกด กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์นี้เพื่อดำเนินการไปได้หลายๆ part เลยนะครับ ใครวะนั่นอ่ะ อีกแล้วเหรอ ซอมบี้แก ผมก็ไม่ชอบอยู่ดีอ่ะ นี่ขนาดผมมีชุดเกราะดีๆแล้วนะ ผมก็ยังเสียวอยู่เหมือนกัน ไม่รู้คนเข้าใจไหมครับ ตรงนี้มันมืดมากเลย
แกพาฉันมาที่นี่ทำไม
อ๋อ
ตัวล่าง นอนอยู่ตรงนี้ แกกำลังพยายามบอกอะไรผม ผมบอกว่าผมคือป้า หลานที่คุณพยายามฆ่าให้ตายไง มันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้วไง ที่ได้กลับมาเจอกันอีก
พระเอกพระเอกเราปั่นประสาทได้ไหม
ฉันไม่เชื่อเรื่องบ้าๆแบบนี้อยู่แล้ว วันนั้นที่ผมมาถึงสนามบิน คุณให้ลูกน้องไปจับตัวผมมา เอาผมไปซ้อมที่โกดังร้าง ใช่คุณใช่ไหม คำพูดสุดท้ายที่คุณพูดกับลูกน้องก็คือ ลากตัวมันออกไป ลากตัวมันออกไป การให้เรียบร้อยอย่าง ผมยังจำทุกคำพูดที่คุณพูดได้เลย อุบัติเหตุวันนั้นทำให้ร่างของผมตาย แต่วิญญาณของผมมาอยู่ในร่างของลูกชายสุดที่รักของผมไง ทีแรกผมก็โกรธนะ ที่คุณต้องมาอยู่ในร่าง แต่พอผมนึกขึ้นได้ว่ามันเป็นโอกาส คุณจะได้แก้แค้น ผมก็รู้สึกสนุกขึ้นมาทันที
ฮ่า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 อะไรเหรอแม่ ไม่ไม่มีอะไรครับผมในในหนังอะเนาะ
แสดงว่าแกไม่ได้ความจำเสื่อม
อุ้ยโชคดีนะเหล็ก
ใช่ ทุกครั้งที่ผมมองคุณ ผมต้องคอยทนเก็บความโกรธ ความเกลียดที่คุณเคยทำกับผมเอาไว้ไง
อะ ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้
ที่คุณจะต้องชดใช้ความชั่วทุกอย่างที่คุณเคยทำ มึงนั่นแหละ กูอุตส่าห์ฆ่ามึง มึงยังไม่ตาย แล้วมาแย่งร่างลูกกูแย่งทุกอย่างจากชีวิตกูทำไม แย่งทุกอย่างมาจากกูมึงฆ่าพ่อกูไง พ่อมึงอัจฉริยะมันแสบเนี่ยมันคือแบบไง มันมาขวางทางกูถ้ามันปล่อยให้กูยาเขาตั้งแต่แรกมันก็ไม่ต้องตายแบบนี้ไง
คุณไม่เคยเห็นว่าตัวเองผิดเลยใช่ไหม
ที่คุณเปลี่ยนมาทำดีกับผม ไม่ใช่เพราะคุณรักพี่ แต่คุณรู้มันคือไอ้บ้าตั้งแต่แรกใช่ไหม
โอ้โห
ไม่จริง ตอนแรกฉันก็ไม่รู้
โอ้โหแล้วไหนน้ำเนี่ย
แต่พออุบัติเหตุนะ
เออ ค่อยๆลงนะ
ฉันก็รู้สึกผิดกับที
เออเออ
ฉันเลยพยายามทำดีกับทีเพื่อชดเชยวันเก่าๆที่ฉันไม่เคยสนใจเขา
เออเออเออ โอ้โหย
แล้วคุณทำใจได้ยังไง
อุ้ยอุ้ย
เพราะมันอยู่ในร่างลูกเรามันอยู่ในร่างที
ว้าย
มันเป็นลูกผม ถามจริงมันว่า คุณเคยรักที
อ่ะไม่เราไม่ต้อง teleport ให้เสียเวลา เอ้ย เราไม่ต้องเดินให้เสียเวลา
ทีทัศน์เป็นลูกฉันเสมอ
teleport แม่งเลย
ฉันรู้สึกผิด ที่รักเขาในวันที่สายเกินไป
เดี๋ยวนะ
แต่ฉันดีใจที่ฉันได้บ้านกลับคืนมา
แล้ว แล้วทำไมผมไม่คราฟโฮวะ เอา
กูไม่มีวันยอม กูไม่มีวันยอมให้มึงมีความสุขอยู่ในร่างลูกกูกูไม่มีวันยอมเอาลูกกูคืนมาเอาร่างลูกกูคืนมาเอาร่างลูกกูคืนมา
ไปคืนในคุกนู่น ใช่ไหม
ร่างลูกกูคืนมา ไม่ได้ ผมเป็นคนอย่าง ลูกอยู่ที่นี่ จะทำทุกอย่างเพื่อเอาคุณเข้าคุก และลูกกับพ่อต้อง สั่งผมว่าจะพูด
ผมต้องเอาหนึ่งสอง
คุณไม่กล้ายิง
หนึ่งสองสาม
คุณอยากรู้ไหม
สี่ตรงนี้หนึ่งสองสาม
ว่าคุณจะกล้ายิงลูกตัวเองไหม
ตรงนี้
ยิงผมสิครับพ่อ ยิงผมเลยครับ
อุ้ยมันหมา
ยิงทีเลยครับพ่อ
ไม่มีตัวอะไรใช่ไหมตรงเนี้ย
ยิงทีสิครับ
มันเสียวๆเหมือนกันนะ
ยิงที มึงเอาลูกกูคืนมา เอาลูกกูคืนมา
ทำไมแม่เขาไม่กลับมาเลย แม่เขาไม่รักผมเหรอ
หนูออกก่อนนะลูก โอเค แป๊บนึงนะ เข้ามาไหม ไม่เนาะ นอน
พ่อสร้างที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวพ่อเองนะ
สักครู่นะครับ
ผมจะเรียนเก่งๆ เชื่อฟังพ่อ โตขึ้นผมจะมาช่วยดูแลบริษัทของเราเองครับ
ลูกพ่อ อืมเก่งมาก
พ่อครับ ผมรักพ่อครับ
เกือบไปแล้ว พระเอกก็น่าจะไม่มีวันตายอยู่แล้วนะแม่ ถ้ามีเสียงหนังเข้าขออภัยด้วยนะครับ แม่ผมติดหนัง <laughs> เออแม่ติดหนังนะครับ ขอไปด้วยนะ หนึ่งสองสาม อืม มองไม่เห็นเลย ไม่ไง อืม โอเคไปเดี๋ยวเราจะไปหาน้ำกันนะครับ อีกถังหนึ่ง มันจะได้เอามาทำเป็นน้ำ infinite ได้ อยู่ โอ้ย ชนแน่ ถือนี้ไว้ดีกว่า นี่ไงหลังน้ำ อุ้ยลืมไป โหใช้ที่คูณสามคูณสามนี่ว่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วแล้ว หนึ่งเก้าหนึ่งเลยหนึ่งเก้าหนึ่ง อือหือยังรอดอีกโอ้โห
มันตายยากจริง
คุณแซมนี่มันรอดจริงๆนะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคตรงนี้ ไม่มาช่วยหน่อยไหม อ้าว ทำไมอ่ะ
ๆชน
พระเอกรอด เดาเลย อันนี้ รู้เลยไอ้นี่ไก่แน่นอน
คุณไม้คะเทียเป็นยังไงบ้างคะ
แม่
เดี๋ยวหมอไปช่วยผ่าตัด ที่จริงมันจะต้องตายนะถ้าจริงๆอ่ะ
ตาย
อืมเพราะว่ามัน
สองสามสี่
มันสลับวิญญาณอยู่
เฮ้ยมันมีตัวอะไรใช่ไหมเนี่ย ร้อนร้อนร้อน เอาซะไม่กล้าออกนอกบ้านเลยสมัยนี้ มัน hardcore ถ้าไม่ hardcore ผมออกไปนานแล้ว ออกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว อืม อันนี้มันไม่ได้ครับ สามด้านพอเนาะ
ฉันขอโทษนะคะคุณเอิญ ที่ฉันทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณไม่ได้
เอาละครับผมก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเชื่อลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฉันรักพ่อ
subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> นางฟ้าครับ